และนี่คือบูธ จี เอ ซี AION นะฮะ ภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า รอบนี้ครับ ไม่มีคันไหนเลยครับที่ได้รับความนิยมมากไปกว่านี้แล้วนะภายในบูธนี้นี่คือ AION ยู ที นะครับ เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กขนาดเล็กนะที่เขาเอามาเปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ นี่แล้วก็เขาเปิดราคามานี่ต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นนะครับ คือประกาศราคาครั้งแรกมาคือสี่ห้าแสนเก้าหมื่น X X X บาทนะฮะ ก็บอกราคาไม่เกินนี้แน่นอน แต่ราคาพิเศษภายในงานมอเตอร์โชว์นะเห็นไหมใกล้ๆ นู่นเลยฮะ เหลือแค่ สี่เก้า X X X นะ เอาเมื่อกี้ผมพูดผิดไป เมื่อกี้เขาบอกว่า ห้าหนึ่ง นะ ห้าหนึ่ง X X X นะ ตอนนี้มาเป็น สี่เก้า X X X นะไม่เกิน ห้าแสน บาท กับรถคันนี้ครับ สไตล์แบบ แฮชแบ็กนะ นี่ไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่อันนี้เขาเอามาแต่งนะ นี่คือเอา ยู ที มาแต่งนะครับ เป็นตัวสไตล์แบบสปอร์ตหน่อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่านี่คือรถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่มีมอเตอร์ แล้วจริงๆเขามี สอง รุ่นนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือ standard กับรุ่นพรีเมียมครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมแหละนะครับ แต่งมาอันนี้พวงมาลัยซ้ายอยู่เลย <laughs> ที่เอามาให้ดูคันนี้พวงมาลัยซ้ายนะ แต่ว่าคันนู้นนะ เป็นพวงมาลัยขวากำลังคนดูเต็มไปหมดเลยนะ อาจจะไม่ขอไปกวนเขาแล้วกันนะ ผมมาดูแถวๆนี้เนาะ เอาคันนี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าที่ต่างว่ามันคือพวงมาลัยขวาครับ คือมีสองรุ่นครับ ตัวท็อปสุดเขาจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ จะมี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ ตัวนี้จะแรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตรครับ ถ้าตัวเริ่มต้นแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ก็คือเอาแค่แบบพอใช้งานเท่านั้นเองนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ สำหรับตัวท็อปครับ ถ้าตัวเริ่มต้นจะมี ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ระยะทางสูงสุดนะครับที่คันนี้ทำได้เหรอ ยังไม่บอกแต่เขา pending เอาไว้ก่อน <laughs> อ่าโอเค เรามาดูคร่าวๆแล้วกันครับ จริงๆก็ผมขอดูคันนี้แหละ มันน่าจะคล้ายๆกันเนาะ อ่า อ่า Max อาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้า Max ไปดูคันนู้น ไกลๆนู้นนี่เห็นไหม แหลก Max ก็เป็นลายนี้นะครับ นี่เป็นเจ้าหยางนะฮะ ยางอาจจะเป็นเจ้าหยางอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่เป็นไซส์ไหนอะผมหาไม่เจอนะ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จอยู่ข้างนี้นะ เปิดแบบนี้ โอ้ รับอันนี้ตรงนี้นี่คือรองรับในประเทศไทยแล้วล่ะครับพร้อมขายอ่ะพูดง่ายๆว่าพร้อมขายว่าเป็นพวงมาลัยขวาขวาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาดูข้างหน้าครับนี่เป็นไฟหน้า แบบ แอล อี ดี นะนี่เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีไฟ daytime มีไฟเลี้ยวอะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดูนี่ไฟตัดหมอกน่ารักมากก็คงเป็น daytime ด้วยนะตรงนี้น่าจะเป็น daytime ด้วยน่ารักมากเลยข้างหน้าเขามีกล้องให้นะครับน่าจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับมีเซ็นซงเซ็นเซอร์มีตัวเรดาร์ก็คือน่าจะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ครบเลยกระจังหน้าเขาแบบออกแบบได้แบบ แปลกตามากอ่ะเฮ้ยแวววาวนะโอ้โหสำหรับราคานี้ผมว่า work มากครับแล้วก็จะมีกล้องที่เป็นกล้อง เอ ดี เอ เอส อยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะไปดูคันอื่นดีกว่า อันนี้มันหลังคาดำด้วยนะนี่ ดูครับหลังคาดำนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะแต่ถ้าดูข้างๆเขานะครับข้างหลังใส่มาเป็นดิสเบรกด้วยนะครับนี่ยางก็ไซส์เท่ากันนะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับขอบตรงนี้ใช้เป็นดำด้านนะ ไม่ใช่ดำเงาครับใช้เป็นดำด้านแล้วก็กระจกค่อนข้างบานใหญ่อยู่เหมือนกันนี่ดูตัวที่เป็นประตูเขานี่น่ารักมากครับนี่เป็น soft touch นะ soft ไม่ทอไม่ soft แต่ว่าวัสดุดีนะตรงนี้เขาจะมีลายแบบ มีเป็นแบบไม่ไม่เรียบอ่ะ มันสวยงามอยู่ตรงนี้ครับมีลำโพงลำโพงให้นะครับกระจกบานใหญ่อะไรนะอ่ะเดี๋ยวเราจะพยายามเข้าไปดูให้ได้นะว่าเป็นยังไงบ้างไปดูด้านท้ายเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยตรงนี้มีของเฮ้ยตรงนี้ดูดีนะครับ ข้างหลังพื้นที่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันครับใช้ พื้นที่สเปซได้โหดีเลยนะครับแล้วก็ข้างใต้นี่เขาใส่อะไรมา เฮ้ยมีช่องว่างข้างใต้ได้อีกนะครับใส่ของได้อีกเยอะแยะเลยนะครับนี่อ๋อมันใส่ทำให้ค้างได้ด้วยแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าจะเอาออกมาวางแบบนี้ก็ได้สบายๆเลยนะครับข้างในก็โอ้โหคนเยอะมากนะเดี๋ยวผมไปดูอีกคันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงฮะ เราไปหันไปดูตรงนู้นดีกว่านะครับ นี่โอ้ไอคันนี้มันแต่งเป็นสปอร์ตครับก็จะมีตัว Max ที่ไม่เหมือนกันนะอ่า เอาไปดูเดี๋ยวไปดูขยับไปดูข้างนู้นนะผมว่าข้างในเขาเหมือนกันนะเขาไม่เปิดด้วยนะคันนู้นดีกว่าไปอันนี้คือคัน Exhibition เฉยๆเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าก็เหมือนกันแหละนะฮะอันนี้มันเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับข้างในก็เป็นเบาะแบบหนังนะอย่างดีเลยนะครับมีตัว สายนะครับที่เป็น เข็มขัดนิรภัยให้นะครับแล้วก็มีเนี่ยก็เหมือนกันเลยเห็นไหม นี่ก็ค่อนข้างไม่เล็กนะไม่เล็กนะ นี่ดูเขานั่งดิก็ไม่เล็กอยู่นะนี่ เดี๋ยวข้างในรายละเอียดเป็นไงค่อยไปดูกันอีกทีนะฮะนี่อ่ะมาดูเวอร์ชั่นพวงมาลัยซ้ายดีกว่าแต่ว่าเหมือนกันแหละไม่ต่างกันนะครับก็พวงมาลัยเป็นแบบทรงกลมอย่างนี้นะครับใช้ tracking ball นะฮะในการควบคุมนะครับหน้าจงหน้าจออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ soft touch นะฮะนี่สัมผัสได้ด้วยว่าเป็น soft touch หน้าจอขนาดใหญ่ครับแน่นอนครับตัวโปรแกรมยังเป็นภาษาจีนอยู่แต่ว่าถ้ามาเมืองไทยก็แน่นอนปรับเป็นภาษาของเราแล้วนะครับตรงกลางมีที่อะไรอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะมันน่าจะเป็นกล่องอะไรสักอย่าง ที่สามารถหมุนหน้านี่ไงเปิดมาใส่ของได้เห็นไหม เออเนี่ยมีปุ่มนู่นนี่นั่นมากมาย ตรงกลางเป็น wireless charge นะ มีช่องตรงกลางที่ใส่ของได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีช่องที่เป็น ยู เอส บี Type A Type C ดิอ่าให้อีกหนึ่งช่องนะครับลำโพงลำโพงอะไรฮะเนี่ยโดยคร่าวๆครับโดยประมาณ โอ้คนเยอะมาก ได้รับความนิยมมากๆครับ ต้องบอกเลยทั้งระแบบพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวาให้เห็นเยอะแยะไปหมดเลยนะนะ ยู ที ย้ำอีกทีครับ ราคาเริ่มต้น ประกาศออกมาครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เอ็กซ์ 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 ครับ แต่ว่าเฉพาะราคาในงานนี้เท่านั้นนะฮะ เหลือ สี่เก้า เอ็กซ์ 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 ส่วนจะเป็นรายละเอียดเท่าไหร่ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าที่บูธ จี เอ ซี AION นี้ครับไม่ได้มีแค่รุ่นนี้ครับมีรุ่นอื่นอีก มีรุ่นไหนไปดูกันครับ นี่คืออีกคันครับที่ทาง จี เอ ซี AION นะ เอาเข้ามา โชว์แล้วก็เปิดให้จองด้วยอีกคันครับนี่คือรถ เอ็ม พี วี นะครับ สไตล์แบบ รถตู้ใหญ่ๆเลยนะมาสู้กันเลย แต่ว่าไม่ใช่ตู้แบบไฟฟ้าครับ รอบนี้เขาเป็น พี เอช อี วี ครับ เป็น ตัว จี เอ ซี เอ็ม แปด นั่นเองนะครับ ตัว เอ็ม แปด ตัวนี้ก็จะค่อนข้างดูหรูหรานะ ใช้เครื่องยนต์แบบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ที่ ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ดูภายนอกก็สิโหใหญ่มากๆนะฮะ มาดูภายขอดูภายในหน่อย ขอมาดูภายในก่อนนะฮะ เพราะว่านี่เป็นพวงมาลัยขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ดูดีเลยนะครับ นี่นะฮะ พวงมาลัยเป็นหนังอย่างดีนะครับ หน้าจงหน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอกลาง Infotainment เป็นแบบ Built-in ไปแล้วนะ นี่เห็นไหม แต่งปรับนู่นนี่นั่นได้มากมายครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมีหรือยังนะ นี่ แล้วก็มี โอ้โห นี่ตรงกลางนี่เป็น Wireless Charge นะครับ หัวเกียร์นะครับ เปิดช่องมามีที่วางแก้วอะไรประมาณนี้นะครับ ช่องตรงกลางใหญ่อลังการ นะครับ นี่แล้วก็มีรีโมงรีโมทสำหรับ อะไรหลาย ๆ อย่างได้มากมายเลยนะฮะ ตัว แดชบอร์ดนะครับ เป็นแบบ soft touch แล้วก็จะมีตัว อันเนี้ยฮะ สวยงามมาก ๆ นะครับ กระจกมองหลังเขาไม่ได้ใช้กระจกสะท้อนนะ ถ้าปรับก็ปรับได้เหมือนกันอ่าอันนี้ก็เป็นกระจกสะท้อนได้แต่ว่าถ้าเกิดแบบ มันติดมันรถสไตล์เนี้ยมันจะมองไม่เห็นยากดังนั้นเนี่ยขยับไปเปิดใช้กล้องจากด้านหลังได้เลยดีกว่านะ ประตงประตูเขานี่โอ้โหดูดิลวดลายดูดีมาก ๆ ครับ เครื่องเสียงจากดี ไดน่าออดิโอนี่ของดีเลยนะนี่ขยับมานี่ก็จะเป็นตัว เบาะนะครับที่ปรับได้แบบไฟฟ้าหลายทิศทางแล้วก็ดูเบาะเขาครับ นี่โอ้โห สวยสวยสวยเลยนะครับ มาดูข้างหลังดีกว่า กระจกแบบ กันแสงอย่างดีนะ ไฟฟ้าแน่นอนครับ โอ้ เบาะด้านนู้นนะ ติดน่าจะเป็น standard ในลักษณะแบบเอาเอา ผู้ใหญ่ที่แบบขึ้นรถไม่ไหวอย่างเงี้ยมานั่งได้เลยนะครับ แล้วดูหลังคาเขาสิโห เป็นแบบ มีวิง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 เป็นแบบสาย เป็นแบบ ท้องฟ้าค่ำคืนมีดวงดาวอันสดใสนะครับ แล้วก็จะมีตัวหลังคาที่เป็นหลังคา moonroof นะครับ แล้วก็มีฝาปิดได้นะครับ นี่เลยมีมือจงมือจับประตูเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ สามารถเลื่อนได้นะ ขยับเลื่อนได้ใช่ไหมจับเลื่อนได้สินี่เห็นไหม ขยับเลื่อนได้นะครับ แล้วก็น่าจะมีระบบอะไรหลายๆอย่างที่ อ่าสามารถทำได้จากคันนี้นะฮะจะมี นี่ตรงนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมได้ด้วยนะนี่ควบคุมนู่นนี่นั่นได้โอ้ถือว่าเยอะมากนะฮะมาดูสัดส่วนทางอื่นมั่งว่าเป็นยังไงนะฮะดูข้างหลังนี่ว่ะนี่ ข้างหลังโอ้โหมีตัวสปอยเลอร์หลังเขาคือมีเล่นลายกันสปอยเลอร์หลังอะ สวยงามนะฮะแล้วก็จะมีข้างล่างนี้เห็นไหม ไฟท้ายเป็นแบบ คล้ายรถไฟฟ้านะแต่ว่าเป็นรถแบบ พี เอช อี วี นะครับข้างล่างตัดนี่มีคำว่าน่าจะเป็นชุดแต่ง Master นะครับน่าจะเป็นรุ่นพิเศษอะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็มีกล้องด้านหลังประตูท้ายแบบไฟฟ้านี่เปิดมาปั๊บโอ้โห โอ้โห สูงครับเปิดได้สูงนะผมเดินลอดเข้ามาได้แล้วก็มีโอ้โหมีขาตั้งโต๊ะพวกนี้นะครับที่เนี่ยมันก็ปรับปรับได้นะปรับปิดได้เอามัน คือไม่ให้มันเกะกะได้เพิ่มพื้นที่เวลาเราไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินทางไปไกลไม่ได้วางกระเป๋าที่แบบของเยอะก็ใช้แบบนี้เพื่อจะวางของได้มากขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดอยากจะเดินทางไปไกลๆต้องการเดินทางแล้วก็มีต้องการวางกระเป๋าเดินทางก็เอาออกได้นะครับตัวเบาะก็พับได้นะครับนี่โอ้โหใหญ่อลังการนะครับตูท้ายไฟฟ้ากดอีกทีปั้งเข้าไปนี่ เห็นไหมปิดแล้ว นะครับโอ้โห เนี่ยกล้องตัวนี้ครับที่บอกอันนี้กล้องเนี่ย คือส่งสัญญาณไปยังที่กระจกด้านในนะนี่ไม่ใช่กล้องด้านหลังนะนี่กล้องด้านหลังเขาจะอยู่ตรง ข้างล่างนี้นี่อันนี้กล้องมองรอบคันเนาะนี่ ครับนี่คือตัว จี เอ ซี เอ็ม แปด พี เอช อี วี ครับแบบคร่าวๆนะ ราคายังไม่ประกาศนะครับ ราคาประกาศหรือยังประกาศแล้วมั้งเดี๋ยวดูอีกทีนะว่าประกาศหรือยังนะอ่านี่คือ คันนี้เลยแต่ถ้าบูธนี้ไม่ได้มีแค่นี้ก็จะมีรุ่นอื่นๆอีกรุ่นไหนบ้างไปดูกันครับส่วนรุ่นนี้ครับนี่กำลังเป็นที่นิยมเลยนี่คือ AION V นะครับตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมครับต้องบอกเลยว่าในงานนี้ลดอีกแล้วนะฮะจาก หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทครับลดไป สามหมื่น บาทนะครับเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นโอ้โห เล่นกันเต็มที่นะฮะรอบนี้ฮะก็ยังมีมาให้เหมือนกันครับนี่เห็นไหม ล้านสองแสนลองล้านสองหมื่นนี่ล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะก็ยังเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ C นะที่ บอกว่า คุ้มมากนะฮะคุ้มมากเป็นรถไฟฟ้านะครับที่ขนาดใหญ่นะครับผมอยากลองนะยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันนะหลังจากนี้นะครับจับตรงไหนเป็น soft touch ไปหมดหลายๆคนชมนะครับมีการขับเคลื่อนที่ดีนะฮะให้อุปกรณ์หลายๆอย่างที่ให้มาค่อนข้างดีมากมีตู้ยงตู้เย็นนะครับอยู่ในรถ แบบใช้งานได้อะใช้งานได้จริงด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยมีตู้เย็นเห็นปะนี่คือตู้เย็นนะบอกเลย เนี่ยปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ โอ้แล้วก็พื้นที่ในการใช้สอยก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับนี่เห็นไหม คุณเข้ามาดูได้เลยนะครับที่บูธนี้ครับแล้วก็มีรุ่นอื่นๆอีกไหมโอ้โหแน่นอนครับ AION Y Plus นะครับก็ยังอยู่นะฮะถ้าเดินมานะครับมีนี่ AION Y Plus นะครับของ ก็ยังมีมาให้ดูได้นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นต้องบอกว่าเป็น รถที่ผมชอบข้างหลังมากนะครับเพราะข้างหลังเนี่ยนั่งสบายจริงนั่งสบายมากๆขนาดใหญ่มากๆนะครับมีอะไรอีกนะนู่นขยับไปด้านนู้นเนาะ โอ้ยคนเยอะมากๆเลยครับ <laughs> วันนี้เป็นวันไม่ใช่วันสื่อมวลชนแล้วนะต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดจริงๆแล้วนะฮะก็ค่อนข้างค่อนข้างจะคนเยอะหน่อยนะครับขออนุญาตทุกท่านด้วยนะครับอ่าตรงนี้เป็น Hyptec เอช ที นะตัวปีกนกนะ ก็ยังมีอยู่นี่ราคาตัว Long Range ครับก็คือตัวท็อปนั่นแหละที่เป็นปีกนกแบบนี้นะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับก็ยังมีอยู่นะครับขยับไปมีอะไรอีกอ่ะโหเห็นไหม เห็นไหมคนเยอะมากโอ้โห AION V นะอ่าถ้าเป็นไม่อยากได้ปีกนกนะก็เอาเป็นรุ่นธรรมดาก็ได้ครับเป็นแบบประตูธรรมดานี่หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ Hyptec เอช ที รุ่นเริ่มต้นนะและตัวนี้ฮะ Hyptec เอส เอส อาร์ นะครับก็ ยังมาจอดให้โชว์ดูได้แต่ว่าสั่งซื้อได้ไหมอะ อยากได้เหมือนกันนะแรงขนาดไหนอะ แรงระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรอะโอ้โห ก็คงไม่มีขายมั้งน่าจะเอามาโชว์เฉยๆให้รู้ว่าเฮ้ยเทคโนโลยีแบบนี้ฉันก็ทำได้เหมือนกันไม่ธรรมดานะอะไรประมาณนี้นะครับอ่า เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันครับในบูธของ จี เอ ซี AION นะครับถ้าใครสนใจนะก็แวะมาได้ครับที่ งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ครับตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่ หก เมษายนนี้เท่านั้นนะครับนี่มาดูได้นะครับทั้ง เอ็ม แปด นะครับแล้วก็ตัว AION ยู ที ราคาดีมากหลายๆคนสนใจมากดูคนซะก่อน โอ้โหนี่ขนาดวันธรรมดานะครับยังเยอะขนาดนี้วันเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าบูธนี้จะล้นขนาดไหนนะอันนี้เป็นคร่าวๆครับของบูธนี้ครับบูธต่อไปไปบูธไหนต่อไปชมกันเลย